ยินดีกับแชมป์ของท็อตแนมฮอสเปอร์ด้วยนะครับ กับรายการ UEFA Europa League นะครับ ก็เฉือนชนะแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดไปด้วยสกอร์ 1-0 ครับ และนี่คือแชมป์ที่สร้างเรื่องราวสร้างเกียรติประวัตินะครับ แล้วก็สร้างตำนานสถิติต่างๆ นานาเพียบเลยนะครับ หลายคนเนี่ยนะฮะต้องบอกว่า แม่ไม่รู้จะดีใจด้วยหรือปวดใจด้วย <laughs> ก็ไม่รู้นะครับ แต่เอาล่ะ คลิปนี้คุยถึงเกมนี้กันหน่อยครับนะสำหรับเรื่องราวของยูโรปาลีกรอบชิงชนะเลิศ ทางด้านท็อตแนมฮอสเปอร์ครับเป็นแชมป์ชนะแมนยูด้วยสกอร์ 1-0 ครับ สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องคุยกันเนอร์นะครับยังเป็นกันเนอร์อยู่นะครับยังไม่ใช่ท็อตแนมฮอสเปอร์ Channel นะฮะ <laughs> โอ้ยถึงกับสำลักเลยนะครับก็วันนี้ขออนุญาตนอกเรื่องอาร์เซนอลสักเล็กน้อยนะครับมาพูดถึงเพื่อนรักนะครับท็อตแนมฮอสเปอร์ซะหน่อยครับกับแชมป์รายการที่ต้องบอกว่าทำให้พวกเขาเนี่ยมี trophy ติดไม้ติดมือ ถึงแม้ว่าในอันดับใน Premierleague เนี่ยจะเรียกว่าต่ำเตี้ยเรียดินก็ตามนะครับแต่ว่าเป็นแชมป์โว้ย <laughs> ดีกว่ารองแชมป์ไม่มีถ้วย <laughs> นะครับอ่ะคลิปนี้ครับคุยหลังเกมกันหน่อยครับเกมที่ต้องบอกว่าสนุกสนานแอบหลับด้วยผมนะครับก็ไปดูกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับก็ถือว่าสนุกใช้ได้แต่ว่ามีช่วงเหนื่อยๆอยู่พอสมควรด้วยเหมือนกันนะครับก็มาเก็บตกหลังเกมกันหน่อยว่ามีประวัติศาสตร์หน้าไหนที่มันถูกเปิดขึ้นมาบ้างมีสถิติอะไรที่น่าสนใจบ้างและเราในฐานะ ทีมบ้านพี่เมืองน้อง <laughs> บ้านใกล้เรือนเคียงนะครับเราควรจะทำหน้าทำตาอย่างไรดีนะครับและอะไรที่เราน่าจะโดนแน่ๆในไม่ช้านี้นะครับนะฮะเดี๋ยวเรามาเตรียมรับแรงกระแทกไปด้วยกันนะครับเดี๋ยวค่อยๆว่ากันไปก็แล้วกันนะครับนะฮะแต่ก่อนอื่นเลยครับคอมเมนต์ถึงพวกเขากันหน่อยครับแสดงความยินดีกับซองเฮงมินกันหน่อยแสดงความยินดีกับพี่ตูนบอดี้สแลมกันสักนิดนึงเมื่อวานพี่ตูนนี่ไปอยู่ในสนามเลยนะครับโอ้โหต้องเรียกว่าแบบอินจัดอะนะฮะแล้วก็ได้ถึงเวลาที่พวกเขาจะได้เฮสักทีนะครับก็ผมนี่มีโอกาสได้เจอกับพี่ตูนเมื่อน่าจะปีก่อนนะครับพี่ตูนก็ไม่กี่เดือนที่แล้วครึ่งปีที่แล้วนะครับพี่ตูนก็เล่าให้ฟังเรื่องของความเป็นแฟนพันธุ์แท้ของท็อตแนมฮอสเปอร์นะครับก็ดีใจกับพี่ตูนจริงนะว่าได้ พอสเปอร์ได้แชมป์นะผมนึกถึงพี่ตูนคนแรกเลยนะผม แกเป็นแฟนที่จงรักภักดีมากนะครับแล้วก็พี่เพชรมานะครับพี่ผ้ากุ้งนะครับนะฮะแล้วน้องชีสนี่น้องชีสขวัญใจผมนะครับแล้วก็ดีใจกับทุกคนด้วยนะครับที่ได้เถลิงแชมป์โอ้อีกคนนึงโตโน่ด้วย <laughs> แต่ไม่รู้คนนั้นยังดีใจแล้วประกาศดีใจแล้วหรือยังไม่รู้นะฮะแต่ว่าก็ดีใจด้วยนะครับแต่ก็มีถ้าคนไหนผมสนิทหน่อยก็มีทักทายกันส่วนตัวไปเป็นที่เรียบร้อยนะครับก็ดีใจกับแฟนสเปอร์ในประเทศไทยด้วยนะครับด้วยความจริงใจนะครับเพราะผมรู้ว่าเดี๋ยวสักพักหนึ่งผมต้องโดนแรงกระแทกแรงๆแน่ๆนะฮะอ่ะไปดูเกมนี้กันเลยดีกว่านะครับสำหรับเกมนี้นะครับเป็นเกมนัดชิงชนะเลิศที่ทั้งสเปอร์และแมนยูเนี่ยนะครับปล่อยจอยใน Premierleague นะครับเพื่อมาโฟกัสเกมนี้โดยเฉพาะนะครับโดยเฉพาะสเปอร์เนี่ยนะครับเก็บขุมกำลังตัวจริงเนี่ยเพื่อมาอัดแมนยูเลยนะครับส่วนแมนยูเองเนี่ยก็พยายามเก็บแล้วแหละนะแต่ว่ามันด้วย ผู้เล่นมันไม่ได้เยอะมากมันบาดเจ็บกันเยอะนะครับมันก็เลยทำให้ ต้องมีตัวจริงลงใน Premierleague อยู่ด้วยนะครับแต่ทำให้เกมนี้ก็ ผมก็รู้สึกว่าแอบเหนื่อยๆหน่อยนะไปดู11ผู้เล่นตัวจริงก่อนแล้วกันทางด้านสเปอร์ครับผู้รักษาประตูเป็นวิคาริโอนะครับกลับมาหายเจ็บกลับมาในช่วงที่ถูกที่ถูกเวลาเหลือเกินนะครับแล้วก็โอ้โหช่วยเซฟพาลวันมากเลยทีเดียวนะครับเดี๋ยวมาเล่าให้ฟังนะครับส่วนกองหลัง4คนครับทางด้านของปอโรยืนเป็นแบ็คขวานะครับอูโดกี้ยืนเป็นแบ็คซ้ายนะครับแล้วก็ ฟานเดอร์เฟนครับเป็นเซนเตอร์ฮาล์ฟคู่กับโรเมโรนะครับนะก็เหมือนกันเลยนะครับทางด้านของคริสเตียนโรเมโรเนี่ยก็หายเจ็บกลับมาในช่วงเวลาที่สำคัญมากๆนะครับฤดูกาลนี้นี่แทบไม่ได้จับคู่กับฟานเดอร์เฟนเลยนะครับ แล้วกลายเป็นนัดชิงที่เขาโดดเด่นมากๆทำให้แฮร์รี่แม็กควายเนี่ยถึงขั้นหัวเสียได้เลยนะครับแต่ว่าจะเป็นอย่างไรเดี๋ยวมาว่ากันนะครับส่วนกองกลางครับ <coughs> มิดฟิลด์ตัวรับเป็นทางด้านอีบิซูมาครับแล้วก็ทางด้านของ ปาปซาครับทำเกมร่วมกับ แบนแทนคูนะครับแล้วก็แนวรุกเนี่ยมีทางด้าน โดมินิกโซเลนเก้ครับเป็นศูนย์หน้าตัวเป้าริชาร์ลิซอนเป็นปีกซ้ายแล้วก็คนที่ทำประตูชัยให้กับทีมครับแบรนแดนจอห์นสันเป็นปีกขวานะครับส่วนแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดของรูเบนอาโมริมครับมาในระบบเก่ง 3-4-2-1 ครับผู้รักษาประตูเป็นอังเดรโอนาน่าครับกองหลัง3คนครับลุคชอซ้ายโดโลยืนขวาแล้วก็ตรงกลางเป็นแฮร์รี่แม็กควายนะครับวิงแบ็กฝั่งซ้ายครับเป็นดอกูนะครับฝั่งขวาเป็นมาสราอุยนะครับแล้วก็คู่กลางเนี่ยใช้กาเซมิโร่ครับจับคู่กับบรูโน่แฟร์นันส์นั่นเองนะครับส่วนแนวรุกครับมีเมสันเมาส์เป็นคนปั้นเกมร่วมกับ อามัดเดียโลแล้วก็ศูนย์หน้าตัวเป้าวันนี้เลือกใช้รัสมุสฮอยลุนลงเป็นตัวจริงนั่นเองครับบอกแบบนี้ครับว่าเกมช่วงแรกเนี่ยนะครับกลายเป็นผัดกันรุกผัดกันรับแต่ถ้าให้ผมให้คะแนนดีกว่านิดๆเนี่ยผมเอียงไปฝั่งแมนยูหน่อยๆนะครับแต่สเปอร์เนี่ยขึ้นมาแต่ละหมัดแต่ละทีก็น่ากลัวเรียกว่า ครึ่งแรกอึดอัดมากพอสมควรคือ เล่นเกมรุกใส่กันแบบถ้อยทีถ้อยอาศัยกูก็กลัวโดนด้วยเหมือนกันแบบนี้นะครับพยายามที่จะขึ้นเกมมาพยายามที่จะบุกเข้าทำบุกเข้าใส่ไหมมีนะครับแต่ว่าก็เรียกว่าไม่ได้จะแจ้งไม่ได้โจ๋งครึ่มไม่ได้แบบขึ้นมาทั้งเซตทั้งแผงแล้วก็ไล่บี้คู่แข่ง pressing อะไรแบบนั้นนะครับไม่รู้ว่า อาการเกร็งมันจะเยอะมากน้อยแค่ไหนอย่างไรนะครับแต่ว่าจนแล้วจนรอดครับนะฮะทางด้านท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็มาได้ประตูในช่วงท้ายครึ่งแรกนะครับจากจังหวะโยนเข้ามาด้านในนะครับจากซ้ายโยนเข้ามาปึ้งนะครับตอนแรกเนี่ยเหมือนว่าจะเคลียร์กันได้มันกุ๊กกิ๊กกุ๊กกิ๊กอะไรก็ไม่รู้นะครับแต่ว่าความขยันของแบรนดอนจอห์นสันครับนะพยายามสกิดบอล ตรงหน้าปากประตู มีรูอยู่กระติดหนึ่งนะฮะสกิดนิดเดียวนะครับอังเดรโอนาน่าควักออกมาแล้วแต่เอาไม่อยู่นะครับเข้าไปเฉยเลยเข้าไปแบบงงๆฮะเรียกว่าคนดูทั้งสนามก็อึ้งไปหมดเลยนะครับโดยเฉพาะแฟนแมนยูว่าเฮ้ยนี่โดนจริงเหรอวะเนี่ยเพราะว่าความอันตรายของทิศทางบอลความน่ากลัวของการเปิดอะไรอย่างเงี้ยมันไม่มีเลยนะครับมันก็ดูเป็นลูกครอสธรรมดาธรรมดาที่ผู้เล่นแมนยูน่าจะเคลียร์ได้ด้วยซ้ำไปนะครับแต่ว่าสุดท้ายครับกลายเป็นทางด้านแบรนดอนจอห์นสันเนี่ยนะครับสามารถที่จะสกิดลูกนี้กลายเป็นประตูได้นะครับและเป็นประตูที่สำคัญมากๆครับและทำให้เกมนี้สนุกขึ้นมาทันทีนะครับหลังจากแมนยูโดนครับนะฮะท็อตแนมฮอตสเปอร์ก็เรียกว่าไม่ละเอาแล้วครับเกมรุกนะครับกูเล่นเกมรับแล้วนะครับโดยเฉพาะครึ่งเวลาหลังครับแมนยูเนี่ยได้เรียกว่าได้ต่อบอลได้โยนได้บุกได้เข้าใส่แบบชนิดที่ว่า แทบจะวันเวเลยนะครับมีทางด้านสเปอร์เนี่ยสวนมาบ้างเป็นระยะระยะบ้างก็ตามนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับว่าแมนยูเนี่ยค่อนข้างขึงได้โหดกว่านะครับแล้วก็ในช่วงครึ่งเวลาหลังเดียวกันเนี่ยนะครับเกมก็เริ่มดุเดือดขึ้นใบเหลืองเริ่มเยอะขึ้นโดยเฉพาะทางฝั่ง แชมป์อย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์ครับนะก็เริ่มมีการแบบ เล่นเล่นมีนอกเกมบ้างมีถ่วงเวลาบ้างอะไรแบบเนี้ยนะครับผู้ตัดสินก็แจกใบเหลืองเป็นพาลวันเลยนะครับแล้วก็มีจังหวะให้ซองเฮงมินครับกัปตันทีมครับได้ลงสนามแทนริชาร์ลิซอนที่โดนใบเหลืองไปด้วยนะครับก็เรียกว่าเรียกเสียงปรบมือเรียกเสียงฮือฮาจากแฟนสเปอร์ได้เป็นอย่างดีเลยนะครับหลังจากนั้นแมนยูก็ใส่ชุดใหญ่จัดเต็มครับเอาเซิร์กเซ่ลงมาเอากานาโชลงมานะครับเอาทุกอย่างที่มีลงมาหมดเลยนะครับขณะที่สเปอร์เนี่ยเอาดันโซลงมาเลยนะครับดันโซที่เป็นกองหลังลงมาแทนแบรนดอนจอห์นสันที่เป็นคนทำประตูคือกูเล่นเกมรับ5ตัวเลยนะครับไอ้นั่นก็ลุกเต็มตัวเลยนะครับก็เลยโฉมหน้าของครึ่งหลังเนี่ยมันก็เลยกลายเป็นว่าแมนยูบุกขยี้เข้าใส่นะครับแล้วก็สเปอร์เล่นเกมรับ ดีขนาดว่ามีหลายจังหวะอย่างน้อย 2-3 จังหวะน่าจะเป็นประตูนะครับจังหวะที่ฟานเดอร์เฟนแบบเคลียร์ออกจากเส้นเลยจังหวะที่วิคาริโอปัดแบบมหัศจรรย์จังหวะมงจอๆนะครับของแฮร์รี่แม็กควายจังหวะที่ต้องบอกว่าโอ้โหแมนยูน่าได้จริงๆหลายๆลูกเลยนะครับขึ้นเกมมาของการอาโชนะครับเลี้ยงตัดเข้ามายิงจะเข้าอยู่แล้วไอ้วิคาริโอควักออกมาเฉยนะครับโอ้โหแล้วมีอีกหลายๆจังหวะเลยนะครับที่แมนยูควรจะได้ประตูตีเสมอแต่เมื่อทำไม่ได้ครับนะฮะก็กลายเป็นความหงุดหงิดของทีมนะครับผมไม่เคยเห็นแฮร์รี่แม็กควายหัวเสียขนาดนี้แฮร์รี่แม็กควายช่วงหลังช่วงท้ายเกมเนี่ยถูกปรับไปเป็นกองหน้าเลยนะครับตามสไตล์เดิมที่ โรเบนอาโมริมเคยทำนะครับแล้วก็เกือบได้ผลด้วยนะแฮร์รี่แม็กควายก็เป็นเป้าที่ เพื่อนๆเนี่ยเปิดบอลขึ้นมาดาโลมีจังหวะเปิดบอลขึ้นมาเนี่ยโอ้โหได้มงจ่อๆแบบน่าจะเป็นประตูอยู่แล้วนะครับแต่ว่าก็ยังไม่ได้นะครับก็เลยทำให้เกมนี้ครับแชมป์ตกเป็นของท็อตแนมฮอสเปอร์ครับและก็เป็นแชมป์ที่ต้องบอกว่ามีความหมายมากๆกับสเปอร์ครับนี่คือแชมป์ที่ผลักดันให้สเปอร์กลับไปเล่นในยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกในฤดูกาลหน้าด้วยนะครับเดี๋ยวเราไปดูเรื่องราวประวัติศาสตร์ที่น่าสนใจสถิติอะไรที่มันเกิดขึ้นบ้างในเกมนี้รวมไปถึงสัมภาษณ์หลังเกมต่างๆนานาแล้วกันนะผมพาไปดูเรื่องของ การเป็นแชมป์ก่อนก็แล้วกันนะครับนี่เป็นถ้วยแรกในประวัติศาสตร์ของสเปอร์ในรอบ 17 ปีครับแล้วก็เป็นแชมป์ยุโรปครั้งแรกตั้งแต่ปี 1984 นะครับของสเปอร์นะครับแล้วก็ จะได้ไม่โดนล้อแล้วว่าแบบเอ้ยสเปอร์ไม่มีถ้วยนะครับมีถ้วยแล้วจ้านะครับนะฮะอาร์เซนอลมึงนั่นแหละยังไม่มีถ้วย <laughs> นะครับแล้วก็นี่คือผู้จัดการทีมที่เคยประกาศ กล้าวว่าผมจะพาทีมคว้าแชมป์ในฤดูกาลที่ 2 แล้วเขาก็ทำได้จริงๆครับอังเก้ครับอังเก้เนี่ยพิสูจน์เรื่องของแนวทางการทำทีมของตัวเองเล่นเกมรุกดุดันสนุกสนานเกมรับช่างแม่งมันเกมรุกกูเอาไว้ก่อนนะครับแต่ว่าวันนี้เนี่ยเกมรับเอาด้วยนะครับก็เลยทำให้ทีมเป็นแชมป์นะอันนี้ก็เป็นแหมเป็นการพิสูจคำพูดของโจเซ่มูรินโญ่เหมือนกันนะที่บอกว่าเกมรุกทำให้คุณได้ประตูเกมรับจะทำให้คุณเป็นแชมป์เนี่ยมันคือแบบอะไรที่แบบ มันก็จริงนะเพราะว่าวันนี้ ท็อตแนมฮอสเปอร์เปลี่ยนไปนะครับไม่แลกเหมือนทุกครั้งคือปกติสเปอร์เนี่ยที่ผมเคยรู้จักก็แล้วกันนำ 1-0 เนี่ยไม่พอต้องเอาอีกต้องเล่นเกมรุกอีกนะฮะเอาให้มันแบบสนุกสนานแฟนบอลนะครับแต่คราวนี้ไม่ใช่นะครับเรียกว่านำ 1-0 ปุ๊บเล่นเกมรับเลยนะครับดึงเชงเลยนะครับ dark art มาเลยนะครับแล้วก็เรียกว่ากลายเป็น แท็กติกที่ยอดเยี่ยมของอังเก้แล้วก็ทำให้ทีมประสบความสำเร็จนั่นเองนะครับนะนี่ของเขาบอกว่า2 ปีจะเป็นแชมป์นะของเรา 4-5 ปีนะยังไม่ได้เลยนะ <laughs> นะครับ แล้วก็มีสถิติอะไรที่น่าสนใจอีกสเปอร์ครองบอลเพียงแค่ 29% เท่านั้นนะครับที่เหลือเป็นแมนยู 71% นะครับแต่ว่าก็แสดงให้เห็นถึงความแข็งแกร่งในเกมรับนะครับโดยเฉพาะผู้รักษาประตูอย่างวิคาริโอนะครับมีหลายเซฟที่ช่วยทำให้สเปอร์เนี่ย ไม่เสียประตูนะครับและนี่คือการสิ้นสุดการรอคอยของซองเฮืองมินครับซองเฮืองมินเนี่ยกัปตันของสเปอร์เนี่ยผู้จงรักภักดีนะครับมียอดทีมยักษ์ใหญ่ในยุโรปหลายทีมเนี่ยอยากจะได้ตัวเขาไปร่วมทีมมากมายเลยนะครับไม่ไปครับอยู่กับทีมตลอดนะครับและปีนี้เนี่ยฤดูกาลนี้เนี่ยซองเฮืองมินไม่ได้อยู่ในฟอร์มที่ดีด้วยแถมอายุก็เยอะด้วยนะครับกลายเป็นแชมป์จนได้นะครับและมันโรแมนติกตรงนี้ครับว่า วันที่สเปอร์เป็นแชมป์ฤดูกาลที่ซองเฮงมินได้ชูถ้วย เป็นฤดูกาลเดียวกันกับแฮร์รี่เคนได้แชมป์ด้วยเหมือนกัน โอ้โหสองภาพเนี้ย คือจริงๆมันคือเขาสู้กันมา แต่ว่าแฮร์รี่เคนก็เอาละกูสุดแล้วเหมือนกันอายุกูเยอะแล้ว กูขอไปเอาแชมป์กับบาเยิร์นมิวนิกก่อน นะครับ ปีแรกไม่ได้มาได้ปีที่2นะครับ ซึ่งมันเป็นปีเดียวกันกับต้นสังกัดที่สร้างชื่อเสียงให้กับเขาอย่างท็อตแนมฮอตสเปอร์เนี่ยคว้าแชมป์ด้วยเหมือนกัน โอ้โหมันช่างประจวบเหมาะกันพอดิบพอดีเลยนะครับสำหรับเรื่องราวของทั้งซองเฮงมินแล้วก็แฮร์รี่เคนนั่นเองนะครับ มาดูบทสัมภาษณ์กันเล็กน้อยนะครับ บทสัมภาษณ์ของแฮร์รี่เคนครับนะฮะให้สัมภาษณ์เรียกว่ามีน้ำตา คลือเลยนะครับโอ้โหแบบตีซอนแบบดีใจมากนะครับซอนเฮงบอกว่าผมรอวันนี้มานานครับผมภูมิใจในทีมผมภูมิใจในแฟนบอลแล้วก็สโมสรแห่งนี้อย่างสุดหัวใจเลยนะครับแล้วก็แบบโอ้โหได้แชมป์แล้วโว้ยอะไรแบบเนี้ยนะครับสื่อเกาหลีใต้เนี่ยยกย่องว่าซองเฮงบินคือกัปตันผู้ปลดล็อกประวัติศาสตร์แห่งชาติของเกาหลีใต้ แล้วก็ประวัติศาสตร์ชาติสเปอร์คือได้แชมป์กับสเปอร์สักทีพาสเปอร์เป็นแชมป์สักทีนะครับ มีหลายคนร้องเพลงจนกลายเป็นไวรัลนะครับเพลงที่เรียกว่า ปลื้มปริ่มไปด้วยความปิติในการเป็นแชมป์ของกัปตันซอนนะครับแล้วก็ <coughs> เขาคนนี้เนี่ยซองเฮงมินเนี่ยนะครับเปลี่ยนคำว่าเกือบให้กลายเป็นแชมป์ให้กลายเป็นสำเร็จได้สักทีนะครับแล้วก็กลายเป็นประวัติศาสตร์ที่ทำให้ นักฟุตบอลเอเชียนะครับถ้าเกี่ยวดองหนังยุ่งคนไทยเนี่ยนะนักฟุตบอลเอเชียเนี่ยกลายเป็นตัวหลักตัวสำคัญของ ทีมจากอังกฤษนะครับแล้วก็พาคว้าแชมป์ชูถ้วยอย่างยิ่งใหญ่ที่ประเทศสเปนนั่นเองนะครับไปดูบทสัมภาษณ์ของผู้จัดการทีมกันบ้างครับคุณอังเก้ครับอังเก้ผมอังเก้อย่างเดียวแล้วกันนะนามสกุลอ่านยากๆนะครับอังเก้บอกว่า ผมคงรู้สึกผิดหวังมากถ้าไม่ได้ไปต่อกับสโมสรแห่งนี้นะครับคือเขามีข่าวว่าเกือบจะโดนไล่ออกอะไรประมาณนี้เพราะว่าโอ้โหอันดับก็หนีแบบ สูงกว่าสูงตกชั้นนิดเดียวอ่ะคือเอาพูดตรงๆเกือบตกชั้นนะแต่ว่าสถานการณ์ทีมตกชั้นมันดันแย่มากอ่ะ ปกติ Premierleague เนี่ยรอดตกชั้นต้องมี40แต้มนะครับแต่ว่าสเปอร์นี่ก็ไม่ได้มีคะแนนเยอะอะไรขนาดนั้นนะ38 39แต้มแค่นั้นเลยนะครับมันเลยทำให้สถานการณ์เก้าอี้เนี่ยมันร้อนแรงเลยมันจะไม่มีเก้าอี้จะนั่งแล้วอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าการได้แชมป์คราวนี้เนี่ยเรียกว่าจะทำให้เก้าอี้ของเขาเนี่ยรักษาไว้อย่างเหนียวแน่นนะครับ วันนี้ผมคือผู้ชนะนะครับตอนเซ็นสัญญากับเลวี่นะครับ บอกกับผมว่าเป้าหมายของเราคือแชมป์แต่สโมสรเนี่ยไม่เคยทำได้แต่ตอนนี้เนี่ยผมจัดให้คุณได้แล้วนะครับผม บอกแล้วว่าผมจะเป็นผู้ชนะและผมบอกมาตลอดอาชีพการทำงานของผมนี่เป็นไงโม้เลยเป็นไงเป็นไงนะครับนะฮะผมเคยพูดไปแล้วว่าผมมักจะคว้าแชมป์ให้กับทีมได้ในฤดูกาลที่2เสมอและคำพูดเหล่านั้นผมไม่ได้โม้นะมีหลายคนโจมตีผมนะฮะแล้วก็สโมสรสเปอร์ที่ผ่านมาเนี่ยผมรู้สึกว่าผมไม่ได้ปกป้องตัวเองเท่าที่ควรดังนั้นวันนี้ขอหน่อยแล้วกัน <laughs> ตอกหน้าเลยตอกหน้าเลยนะครับอ่ะอาโมริมกันบ้างดีกว่านะครับอาโมริมบอกว่า คือมีนักข่าวเขาไปสัมภาษณ์ว่าเนี่ย โหฤดูกาลแรกคือเขามากลางฤดูกาลเนี่ยต้องให้ความเป็นธรรมเขานะเขามาแทนอีริกเทนฮากกลางฤดูกาลนะไม่ได้มาแบบตั้งแต่ต้นนะ อันดับก็ไม่ดีอยู่แบบโซนท้ายตารางเลยแชมป์ก็ไม่ได้ทั้งที่เวทีนี้รายการนี้เนี่ยไร้พ่ายมาเลยนะครับก็มีคนสัมภาษณ์ถามว่าจะลาออกไหมนะครับอาโมริมบอกว่าไม่ครับผมจะไม่ลาออกผมมั่นใจในแผนงานของผมและผมจะไม่เปลี่ยนแปลงอะไรทั้งนั้นดังนั้นถ้าคุณอยากให้ผมลาออกรอไปก่อนจ้ะนะครับแต่หากบอร์ดบริหารหรือแฟนๆรู้สึกว่าผมเป็นคนที่ไม่ใช่เป็นคนที่ไม่เหมาะสมกับสโมสรผมพร้อมออกทันทีตั้งแต่วันพรุ่งนี้เลยนะครับผมไม่ได้ โดยไม่ต้องคุยเรื่องค่าชดเชยใดๆทั้งสิ้นแต่จะให้ผมลาออกผมไม่ลาออกนี่คงจะยั่วนิดนึงนะครับมีคนแบบจับภาพอาโมริมหลังจากจบเกมอะเหม่อไปพักหนึ่งเลยนะแบบเหมือนคนวิ้งอะแบบเดินตาลอยไม่คุยกับใครอยู่คนเดียว แบบเดียวๆเลยนะไม่มีนักเตะคนไหนมานักเตะแมนยูก็แบบนั่งเศร้าอะไรแบบเนี้ยผู้จัดการทีมก็เหม่อเลยอะไรแบบเนี้ยโอ้แบบเป็นช็อตที่แบบแอบรู้สึกเห็นใจเหมือนกันนะครับแต่ฟุตบอลก็เป็นแบบนี้นะครับแล้วก็ไปดูบทสัมภาษณ์ของการนาโชครับมีดราม่าเล็กๆในหมู่แฟนบอลด้วยนะครับก็คือเหมือนแบบ บทสัมภาษณ์ของการนาโชเนี่ยไปพาดพิงอาโมริมเล็กน้อยนะครับคือ การนาโชบอกว่าเรามีฤดูกาลที่ห่วยแตกขั้นสุดนะครับคือไม่ได้แชมป์แบบมันอยู่ก็จัดเลยนะครับเราเอาชนะใครในลีกไม่ได้เลยผมลงเล่นในฤดูกาลนี้แทบทุกนัดทุ่มเทอย่างสุดความสามารถจนกระทั่งรอบชิงชนะเลิศผมได้เล่นแค่20 นาทีโอ้โหจี๊ดคือแล้วมันไอการนาโชอ่ะ มันก็น่าน้อยใจนะคือแล้วมันลงเล่นอ่ะ20 นาทีของมันอ่ะจี๊ดจ๊าดเลยคือดีจริงอ่ะแบบทั้งยิงทั้งจ่ายทั้งแบบเลี้ยงกินตัวมันทำได้หมดเลยนะครับแต่ว่าเหมือนแบบอาโมริมให้เวลาเขาแค่20 นาทีเขาก็แบบแอบบ่นน้อยใจนิดนึงนะครับแล้วเขาก็บอกว่าไม่ละช่างมันละ คือมันจะเหลือ Premierleague อยู่อีกนัดหนึ่งนะแต่เขาพูดแล้วว่ากูพักร้อนละไม่ละไม่สนใจละนะครับแล้วก็ฤดูกาลแล้วก็จะได้เห็นว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนั้นไม่ได้พูดถึงฤดูกาลหน้าด้วยนะ พูดว่าจะได้เห็นว่าอะไรจะเกิดขึ้นหลังจากนั้นแปลว่าจะย้ายหรือเปล่าหรือยังไงนะครับไม่รู้นะครับอ่ะนี่ก็เป็นเรื่องราวในเกม UEFA Europa League นัดชิงชนะเลิศนะครับเอามาฝากกันนั่นเองนะครับทุกคนคิดเห็นอย่างไรคอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะครับและถ้า เรียกว่าอยากให้อาร์เซนอลเป็นแชมป์บ้างเนี่ยคิดว่าฤดูกาลนี้ไม่ได้นะฤดูกาลหน้าเนี่ยนะครับจะอยากได้แชมป์รายการไหนเป็นพิเศษก็ลองพิมพ์คอมเมนต์บอกพวกเราหน่อยนะครับแล้วก็ที่บอกว่าเตรียมรับแรงกระแทกเนี่ยนะผมบอกเลยครับ ต่อจากนี้อาร์เซนอลเจอสเปอร์เนี่ยสเปอร์ยกถ้วยยูโรป้าลีกเนี่ยมาข่มอาร์เซนอลแน่นอนนะครับเพราะอาร์เซนอลยังไม่เคยได้นะอาร์เซนอลเคยเข้าชิงแต่แพ้นะครับแน่นอนเลยผมบอกเลยนะครับและเดี๋ยวจะเจอกันเร็วสุดเนี่ย pre-season ที่ฮ่องกง ถ้วยยูโรปาลีกในสนามมาแน่นะครับโดนอำแน่นะครับในโซเชียลมีเดียโดนก่อนแน่นะครับเพราะฉะนั้นเตรียมรับแรงกระแทกนะฮะเรายินดีกับเขาไปดีกว่าเราเป็นทีมนางเอกเราเล่นหล่อเล่นสวยไปยินดีด้วยนะครับเพื่อนยินดีด้วยดีใจด้วยเก่งมากเลยนะฮะอย่าไปบอกเขาว่าเอ้ยมึงเป็นทีมอันดับ17 18มึงจะมาดีใจเลยวะอย่าไปพูดอย่างนี้ไม่เอาไม่ดีอันนี้อย่าไปทำอย่าไปทำนะผมบอกก่อนอย่าไปทำอย่าไปบอกเอ้ยแหมใต้ตีนกูมึงจะมาพูดอย่าไปพูดอย่างนี้ไม่ดีอันนี้ห้ามทำห้ามทำนะอันนี้ผมบอกก่อนจะได้ไม่ต้องไปแบบมีประเด็นวิวาทะกันในโซเชียลมีเดียนะ อันนี้พี่เตือนด้วยความหวังดีนะฮะอ่ะดีใจกับสเปอร์ด้วยนะครับและคลิปนี้ขอบคุณผู้สนับสนุนด้วยนะครับ Major Cineplex นะครับโรงภาพยนตร์ระดับมาตรฐานสากลนะครับก็มีเครือข่ายมีสาขาเยอะแยะมากมายครอบคลุมทั่วทั้งประเทศนี้เลยนะครับเช็ครอบเช็คโรงได้ที่เว็บไซต์ของเขา majorcineplex.com แล้วก็รวมไปถึงแอปพลิเคชันของ Major Cineplex ด้วยนะครับคลิปนี้ลาไปแล้วเจอกันใหม่ที่คราวหน้าสวัสดีครับ